พอใช้แล้วมันรู้สึกว่าตื่นเต้นมากหางแย้มันไม่ค่อยร่วง
นับแล้วประมาณกี่ลูกครับ
6,300 กว่าลูก
6,300 กว่าลูก ครับสวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับตะลุยทุ่งกับลุงอัดครับผมชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับกับคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation หรือ WCI วันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนแห่งหนึ่งแล้วสวนนี้เป็นอย่างไรใครเป็นเจ้าของแล้วเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์ยังไงเรามาพบกับเจ้าของสวนกันเลยครับ นี่เลยครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อสมชายพิบูลพัฒนาพิมลชื่อเล่นว่าโกด้วนพื้นที่นี้เขาเรียกว่าอยู่ในตำบลเพิ่มพูนทรัพย์อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เพิ่ม โกด้วนมีทุเรียนตรงนี้ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ทั้งหมด175ต้นครับ
โกด้วนทำทุเรียนนี่มากี่ปีแล้วครับ
ไอ้รุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่โน่นประมาณ12ปี
แสดงว่าทำทุเรียนมานานพอสมควรแล้วโกด้วนตรงนี้ในมือโกด้วนกับนี่คู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท
ครับ
World Class Innovation นะครับโกด้วนรู้จักไอ้คู่นี้เมื่อไหร่ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเดือนกันยายนปี
61
61
ในการเริ่มใช้ทีแรกเลยโกด้วนยังไงใช้ยังไง
ช่วงนั้นพอดีทุเรียนผมออกดอกนอกฤดูอยู่
ออกดอกนอกฤดูอ๋อหมายถึงว่าในช่วงนั้นน่ะเก็บทุเรียนไปเรียบร้อย็แล้ว
ครับ เก บทุเรียนในฤดูกาลเสร็จไปแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วแล้วทีนี้มันมีดอก
แต่ว่า ฝนแรง
ผลแรง อ๋อเลยมีดอกออกมา
ดอกออกมาประมาณ10กว่าต้นมาลองใช้ดูผมฉีดทั้งแปลงเลย
อ๋อฉีดทั้งแปลงเลย
ฉีดไปทั้งแปลงเลย
ไอ้ต้นที่ไม่ออกไม่มีดอกก็ฉีดได้หมดอ๋อ
ไม่ออกก็ฉีดไปเลยบำรุงต้นไปในตัว
อ๋อ
บำรุงต้นไปในตัวเลย
อ๋อบำรุงต้นใช้ขนาดในการใช้เนี่ยเท่าไหร่ยังไงแบบไหน ในการผสมในการอะไรเงี้ย
รอบหนึ่งผมใช้ไปประมาณ4ชุดกว่ารอบหนึ่ง
สี่คู่กว่าๆน้ำทั้งหมด
ประมาณ 4,000 กว่าลิตร
พอใช้แล้วเป็นไง
พอใช้แล้วมันรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงตื่นเต้น
หางแย้มันไม่ค่อยร่วง
ไอ้นอกฤดูเนี่ยนะ
ครับมันติดเป็นกระจุกเลย
ก็คือ ติดเป็นกระจุกเลย
ครับต้องแต่งออก
ต้องแต่งออกด้วย
และลูกก็ใกล้เคียงกันหมดหลังจากนั้นลูกก็ใกล้เคียงกันหมดเลยแม่ค้ามาดูผมประเมินด้วยสายตาผมบอกว่าทุเรียนผมประมาณ300กว่าลูกเขาก็บอกว่าเหมาไหม400ผมลังเล
ลังเลเพราะยังไม่ได้นับอ่ะ
ยังไม่ได้นับ
<laughs> ยังไม่ได้นับจริง
<laughs> ผมบอกว่าอย่าดีกว่าพอนับดูมันได้1,000 กว่าลูก
ฮะ
จากสายตาที่มองว่า300กว่าลูก
ไอ้จากสายตาที่เราเดินดูเฉยๆไอ้นอกฤดูเนี่ย
ครับ ครับได้มาเป็นพันกว่าลูกพันกว่าลูก
พันกว่า โอ้โหแม่ค้าตาถึงนะแม่ค้าบอกตีบา 400นอกฤดูด้วย
ใช่ใช่ใช่ นอกถนนด้วย
ประทับใจไหมกับไอ้คู่หูนี่
ประทับใจหลังจากนั้นผมก็ใช้ต่อเนื่องเรื่อยมา
ครับ
ผมซื้อมาใช้หลายลังแล้ว
ตอนนี้100 กว่าต้นติดกี่ต้นนะ
120 ต้น
120 ต้น นับแล้วประมาณกี่ลูกครับ
6,300 กว่าลูก
6,300 กว่าลูกนับเรียบร้อยแล้วให้ลูกใช้ให้ลูกนับเรียบร้อยแล้ว
ครับ นั่น เรียบร้อยแล้ว
6,300 กว่าลูก เฉลี่ยลูกดูจากไซส์แล้วน่าจะอยู่ถึงประมาณ 3-4 โลแน่ต่อลูกอย่างน้อยที่สุดนะครับถ้าไม่เชื่อเราหรือว่ามาดูไม่ถึงลองครับลองเอาไปใช้ดูให้ต้นไม้เป็นคนบอก
ครับใช่ ครับ ให้ต้นไม้บอกท่านเอง
ใช่ไหมไม่ต้องเชื่อเราให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าไอ้คู่นี้ดีจริงหรือเปล่า
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโกด้วนมากต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ